ราชาอสูรกำลังจะได้รับการสวมมงกุฎแต่ทันใดนั้นอสูรรอบตัวเขากลับทรยศหักหลังอย่างโหดร้ายและคาดไม่ถึงพวกมันรุมแทงเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ราชากลับไม่แสดงอาการเจ็บใดๆเลยด้วยความมุ่งมั่นที่จะสังหารเขาพวกมันกดร่างเขาลงและแทงซ้ำอีกหลายครั้งจนเชื่อว่าเขาได้สิ้นชีพแล้วแต่จู่ๆดวงตาของเขากลับสว่างวาบและพลังงานอันมหาศาลได้แผ่กระจายออกไปแช่แข็งทุกสิ่งรอบตัวแต่ราชาผู้นี้ไม่ได้ถูกกำจัดได้ง่ายๆร่างของเขาหลอมละลายกลายเป็นเมือกประหลาดและไหลซึมหายลงไปในใต้ดินหลายปีผ่านไปหนูตัวหนึ่งดมกลิ่นรอบๆแอ่งน้ำและทันใดนั้นเมือกประหลาดก็พุ่งออกมากลืนกินหนูตัวนั้นและดูดพลังงานเข้าตัวต่อมาเมือกได้หนีออกจากถ้ำและลากตัวเองไปยังถนนใกล้เคียงขณะที่ฟอร์ดเรนเจอร์คันหนึ่งแล่นผ่านมาเมือกก็เล็ดลอดเข้าไปใต้ล้ออย่างแนบเนียนโดยที่ผู้ขับขี่ไม่รู้ตัวเลยจากนั้นมันก็พุ่งเข้าโจมตีหญิงที่ขับฟอร์ดเรนเจอร์ทำให้เธอกรีดร้องด้วยความตกใจจนม้าจากโลโก้ของเธอเตลิดหนีไปดุดันไม่เกรงใจใครในช่วงเวลาสุดท้ายเมือกได้แปรเปลี่ยนรูปร่างจนกลายเป็นชายคนหนึ่งมีเพียงสิ่งเดียวที่อยู่ในความคิดของเขาคือการล้างจานเอ้ยการล้างแค้น